ผมมุมวิวมันดีนะเนี่ย
แต่แสงอาทิตย์สวยมากครับ ใช่ตรงนี้
ไอ้เตงไม่ชวนเลยยุ่นไปกับมันนะเบานะ
อะไรนะ <laughs> ตึ๊บสิ มีถั่วไหม มีแครอทไหม
นี่มีแต่เนี่ย
<laughs>
ไม่มีเหรอ
ไม่เห็นขึ้น
พี่ผมว่าเราเตรียมอาวุธได้พร้อมเถอะพี่
ได้พี่
อาวุธได้พร้อมเถอะบ้านบนนี้มันก็ไม่น่าจะไปเลย
ไหนบอกว่ามันปลอดภัยวะมันอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย
แม่งเล่นปีน Assassin's Creed จะปลอดภัยได้ไง
เดี๋ยวลองยื่นมือลงไปเก็บมะนาวเลยครับ
ไม่ใช่แม่นาค
ไม่ใช่แม่นาค
โอ้โห
คิดไวทำไว
แหมพี่มากค่ะ
พี่มาขาเนี่ยนะ
ใครมันเอาปลาแซลมอนมาปล่อยมัน
ปลาแซลมอนบ้านพี่เป็นอย่างนี้เหรอ
โถ่เอ้ย นี่มันตัวอะไร โอเค
ตรงนี้โอเคอยู่ เฮ้
ตรงนี้แล้วกันเนาะ
ยไม่โอเคบูมข้างหลังบูมข้างหลังบูม
เฮ้ย
เตรียมตัวรับชมความฮาและความสนุกกับเกมที่ต้องเอาชีวิตรอดในป่าดงดิบกับคู่หูซ่าฮาสุดเกรียนกับเกม The Forest ตอนที่ 2 เร็วๆนี้ที่ช่อง SkizzTV